สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ช่องพอใจแทนใจชาแนลนะคะวันนี้ก็ เราก็ลงคลิปนั้นไปแล้วทุกคนการแต่งหน้านะคะทุกคนเราก็เลยอยากจะมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคนแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายแต่งหน้าอีกนะคะเราจะมาถ่ายการทำให้ผมเนี่ย ถ้าสมมติผมใครผมสั้นอะถ้าแบบผมเขาเป็นอย่างเงี้ย คือมันหันไปทางเนี้ยทุกคนแบบเนี้ย มันจะไม่สวยเราก็สามารถมีวิธีได้นะคะทุกคน แต่เราไม่รู้นะว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่แค่เราก็อยากจะให้ทุกคนลองทำดูนะคะทุกคนใครที่เป็นแบบนี้มากๆอ่ะ นะเราจะมาสอนวิธีนะคะโดยใช้แค่หนึ่งอย่างนั่นเองก็คือหวีนั่นเองนะคะทุกคนก็ใช้แค่หนึ่งอันแค่นี้นะคะสำหรับคนที่กำลังสระผมนะคะเสร็จแล้วก็น่าจะทำได้นะคะทุกคนพอให้มันแบบแห้งสักนิดนึงนะคะทุกคนหรือใครที่ผมยังไม่ได้สระก็ได้นะคะทุกคน ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราทำให้ผมเยอะนะ แล้วผมสั้นผมยาวก็ได้นะคะทุกคนแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าได้จริงหรือเปล่านะคะ เราก็จะมา ทำให้ผมมันเหมือนกับ ให้เนี่ยให้มัน เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะทุกคน ว่าคนจะได้เราจะได้เห็นภาพไหมเราคงจะเห็นภาพเลย อึ๊บอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะเห็นไหมมันไปได้แล้วเห็นปะ เห็นไหมมันไปได้อย่างเงี้ย คือมันไม่สวยจะทำจริง ทำให้มันทำยังไงให้มันหายไปอ่ะเฮ้ยก็คืออย่างแรกเลยนะคะ หวีผมนะคะหวีผมให้มันไม่พันกันนะคะทุกคนเพื่อจะทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกเลยนะคะ แต่ทุกคนถ้าใครยังแบบผมหยิกมากๆแล้วแบบเป็นอย่างเงี้ยมากๆทุกคนน่าจะทำแบบทุกครั้งนะคะทุกคน นะคะนี่นะคะทุกคนในนี้นะคะจับไว้นะคะแล้วก็ทำอย่างนี้ นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย หรือตัวส่วนไหนที่ยังไม่เข้าก็ปล่อยมันก่อนนะคะ ทำอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ รูดไปนะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะรูดไปก่อนนะไม่รู้สำหรับคนที่ผมบันหรือเปล่าทำเองก่อนนะคะทุกคนก็อย่างนี้เหมือนเดิมแล้วก็ปุ๊บอย่างนี้นะคะนี่พอแล้วก็กดลง แค่นี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้เราทำมาช้าๆนะคะ หรือใครอยากจะทำแบบนี้เหมือนก็ได้ปึ๊บอย่างนี้เลยแค่นี้หรือแต่อย่างนี้นะทุกคนนะ คือจะเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ก่อนนะ แบบนี้นะอันนี้ไม่พันกันนะทุกคนแต่คนก็ทำให้มันถูกวิธีแบบเรานะคะใครทำถูกวิธีก็จะทำได้นะคะใครที่แบบมีม้วนหลายรอบคือ ตัดผมค่ะจบค่ะทุกคนอย่างนี้นะคะ ชึบนะคะแล้วก็ทำอย่างนี้ ปึ๊บนะลงไปข้างล่างนะคะชึบอย่างนี้นะคะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้สภาพเราก็กดลงไปค่ะ ชึบ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเรามาทำอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะคะ มา หันอีกลำบากอีกเรา ตรงที่มันเป็นนะคะทุกคนแล้วก็คุดไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะปุ๊บ สองสามชึบ ได้จริงป่ะพอได้ไหม ได้ไหมทุกคนเห็นบ้างได้ปะ แต่ตรงนี้มันมีบางอันที่เรายังไม่โดนมันนะ อันไหนที่ยังไม่โดนก็ทำไปก่อนนะ นี่ แค่นี้มันทุกคนมันเริ่มหายไปนะเห็นปะ มันเริ่มหายไปมันไม่ได้เยอะทุกคนก็ทำให้มันบ่อยๆนะคะ แต่ก็อย่าบ่อยเกินไปเดี๋ยวผมอาจจะขาดก็ได้นะคะทุกคน ก็ด้านนี้นะ ก็จะช่วยทุกคนเห็นนะคะทุกคนว่าทำอย่างนี้ ชึบลงมาข้างล่างนี้นะคะแล้วก็ ปื๊บแล้วก็งอไปอีกนิดนึงงอไปด้านนี้นะคะด้านนี้ ด้านหลังอีกนิดนึงชึบ ก็กดลงไปอีกทีนึงมันจะได้ งอนะคะทุกคน หรือใครที่สำหรับผมมันเป็นอย่างนี้คนนี่แหละค่ะทุกคนคนที่ทำแบบนี้เยอะนะคะก็เลยจะทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะนี่ให้มันมา หน้ามาหน้าไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะคะทุกคน ทำให้มันหลายรอบจนมันเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะทุกคน ทุกคนเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะคลิปนะคะ ข้างล่างนะคะแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็โอเค แต่ถ้ายังไม่ได้ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทำประมาณ10 ครั้งไม่ก็9 8นะคะทุกคน ชิป เห็นไหมทุกคนมันเริ่มน้อยเห็นปะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่เราไม่เห็นนะคะ เราก็ทำไปก่อนนะ ถ้าสมมติว่ามันพันกันทุกคนก็ต้องรีบออกนะ มันอาจจะพันกันก็ได้ นะ ตรงนี้ สมมติว่าพันกันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ชิป นี่ โอเคค่ะทุกคน ก็ทำตามแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมทุกคนนี่ เราก็จะกลับมาอย่างนี้ส่วนหน้าม้าเรามีหน้าม้านะทุกคนนี่ หน้าม้าของเรานะคะทุกคนเราจะต้องเก็บหน้าม้าของเรานะคะอันไหนที่ไม่ใช่หน้าม้าเราก็ เอาสอดไว้ตรงหูนะคะทุกคน แต่ควรที่จริงก็ควรที่จะต้องทำไว้นี่ก่อนนะ ปอยหวานเหรอคะปอยหวาน เราไม่ต้องเอามันมานะคะ เอาแค่ หน้าม้าของเราก็พอไม่ต้องเอาปลอยหวานของเรานะคะที่จริงมันควรที่ต้องทำหน้าม้าก่อนนะคะทุกคน <laughs> ใครที่ดูแค่ตอนเราทำอย่างนี้นะคะ ยังไม่ไปดูจบก็นั่นแหละค่ะต้องทำแบบนี้แหละ นะคะหวีก่อน ถ้าใครหน้ามาพันกันนะ ชื่อ นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วิธีเดิมห้ามหวีแต่ถึงมันจะสั้นไปหน่อยนิดนึงก็เถอะนะคะ ชึบลงชึบ ก็จะเป็นอย่างนี้มันจะมาด้านนี้เห็นไหมทุกคน ก็แหวกแหวกมันมานะคะ แล้วก็ปล่อย ผมลงมานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับคนที่หน้ามาสั้นนะคะทุกคนประมาณถึงคิ้วได้นะคะ แต่ของเราจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมทุกคนมันทำได้จริงๆปะ นี่ แต่ถ้าอยากให้แบบผมมันดูเท่ๆหน่อยนะคะ ก็ ทำอย่างนี้นะคะชึบไปอย่างนี้ชึบ ปึ๊บไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จัดทรงให้มันนิดนึง พอได้แล้วก็ทำหน้ามาให้มันแบบนี้ ชึบ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนที่ทำทุกวันก็เป็นแบบนี้ ใครที่ผมโด่งแบบนี้มาเลยนะคะ ก็ จับไปดีๆรูดนะคะ แต่ของเราทำได้นะคะทุกคนรูดมันนะ เห็นไหมของเราก็จะเรียบเลยเห็นไหม แต่ไม่ต้องหวีบ่อยขนาดนั้นทุกคน พอทำแบบนี้งอเสร็จปุ๊บแล้วก็หวีแบบนี้นะคะหวีปกติเลยนะคะ ประมาณรอบเดียวพอไม่ถึงกับเยอะมากก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้เลยคนว่าจะทำให้ผมตรงหรือเปล่านะคะก็มีแค่ หนึ่งอย่างเองก็แค่หวีนะคะทุกคนใช้ง่ายมากเลยนะคะทุกคนก็สามารถเราไปทำได้นะคะ หรือทำบ่อยๆก็ได้ทุกคนแบบ สระผมทำหรือทำทุกวันเลยก็ได้นะคะ แต่อย่าทำให้มันบ่อยเกินไปแล้วก็อาจจะบอกวิธีนึงนะคะ ห้ามกดแบบตรงนี้ก่อนที่เราจะหวีห้ามกดอะไรเลยค่ะนะคะ ถ้ากดแรงศีรษะของเราก็จะแดงนะคะ ก็จะ เป็นแผลได้นะคะ ก็ต้องทำให้มันเบาๆนะคะ อย่าแรงเกินไปสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายค่ะ